สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่Suphadej YP นะครับผมห่างหายกันไปนานเลยครับผมสำหรับ YouTube นะครับผมกลับมาแล้วนะทุกคนผมกลับมาแล้วนะช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะช่วงนี้ผมไปลองตลาดมานะครับผมไม่ว่าจะเป็น TikTok Twitch หรือว่าจะเป็น Facebook ที่ไลฟ์อยู่นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวตอนนี้จะกลับมาทำคลิปแบบเต็มตัวแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ในเกม PB กันเหมือนเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการเปิดช่วงใหม่สำหรับ PB เลยแล้วกันนะฮะเขาเรียกว่าช่วงเคลียร์คลังนะฮะก็เดี๋ยวพยายามจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะไลฟ์เหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นไม่ว่าจะเป็นเกม PB หรือว่าเกมอื่นๆที่เราจะร่วมเล่นภายในช่องนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเราจะได้มารับชมภายในช่องกันนะครับผมไปเจอกันครับ มาตอนนี้เราอยู่กันในเกม PB กันแล้วนะครับผมเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าของในตัว PB ผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะสมมานานนะฮะแล้วก็อยู่เยอะพอสมควรเลยเนี่ย990 ชิ้นน่ะก็คือแบบยังไม่รวมของใหม่ที่เดี๋ยว GM เขาก็แจกมาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม login เอยอะไรเอยโอ้ยสารพัด ให้มาแต่ละอย่างเนี่ยปะโถ <laughs> ของแบบเบิ่มๆนะคือลือทั้งนั้นเลยนะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามาหาปืนแบบน่าสนใจน่าสนใจที่แบบว่าสุภเดชมาเคลียร์คลังกันดีกว่านะครับถ้าเราเอาไปเล่นในไลฟ์ก็โอ้โหไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดใช่ไหมเราก็มาเปิดเล่นกันเลยนะครับจริงๆผมเปิดหลายปืนเลยล่ะที่แบบว่าแร่ๆเฟี้ยวๆนะครับผมเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับจริงๆก็มีลูกซองหลายๆอย่างที่อยากจะให้ท่านผู้ชมดูเหมือนกันนะแล้วก็ปืนกลอีกหลายกระบอกมากเลยเฮ้ยจริงๆปืน Battle Pass ก็เฟี้ยวนะอักจุบ Silencer เนี่ยตัวนี้เป็นปืน Season Pass ที่ เพิ่งจะแจกมาด้วยนะเอาสักหน่อยไหมล่ะวันนี้ไหนๆก็ได้ไหนแล้วเนี่ย990 ช่องเนี่ย2วันก็เปิดไปซะเลย มาครับวันนี้เราได้คอนเทนต์แล้วครับอักจุบกันแล้วกันนะครับผมไป let's go เดี๋ยวตัดเข้าไปดูในเกมกันครับผม โอเคมาหอสมุดดีกว่าไหนลองหน่อยสิอักจุบ ลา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 ห้องนี้เปิดอะไรบ้าง <coughs> ปิดระเบิดสุดยอดขอลอง test หน่อยละกันนะนี่ผมใส่ลั่น4มาทุกคนแล้วก็วิกตัวละครไอดอลเฮ้ยยิงเราจากไหนวะ เสียงกระสุนแต่หาตัวไม่เจอไม่เห็นแสงกระสุนมาด้วย <coughs> ไม่ได้ก็เพื่อนยิงมาแวบๆไม่ไหนหรอปะ เอาเพื่อนยิงนี่เองโอ้โหพี่อ้วน ยิงทักทายเขาเหรอ โอเค พี่อ้วนเราจัดการแล้ว assist ซะงั้น <coughs> ดูดิปืนแบบค่อนข้างดีดนะผมรู้สึกว่ามันแอบคุมยากเนี่ยลองดู โอ้ยเจอพอดีอีกปะโทกระพริบไปด้วยเอ้ยเพื่อนร้ายไปแล้วแต่ โดยรวมปืนมันก็สวยดีนะเห็นปะ Tactical Silencer ก็เท่ดี <coughs> เท่แบบลายเพชรอะไรเงี้ยผมชอบเวลาเราเล็งเห็นปะเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เฟี้ยวดีผมไม่แน่ใจว่าอักจุ๊บนี่มันใส่คุมมันจะเล่นง่ายกว่าหรือเปล่านะ แต่นี่เท่ากันมากเลยนะ ห้องนี้มีคนใช้ปืนจุ๊บนะเนี่ยฝั่งนู้นก็ AP แล้วก็ HK แรงจัด เดี๋ยวรอเจอคนเยอะๆก่อนแล้วกัน เพื่อนมีเกิดร้อยด้วย เจอเสียงอยู่กลางครับ
Double kill.
อัดตัวแป๊บเดียวอยู่นะเร็วมากเลยประมาณ 4-5 นัด เพื่อนเกิดเร็วจัด
Triple kill.
ฮึบ อ้าวอีกคนนึงไปไหนเมื่อกี้เห็นเขาก็โดดลงข้างล่างนะ เฮ้ยตกใจโถมาตรงนี้ <laughs> ตกใจหมดโอ้ สะดุ้งเลยเมื่อกี้เกิดไวมาก ไหนเจอ3 2 1เพื่อนมันแรงอยู่นะ กลับมาไหมเอ้ยคิดข้างบน
Headshot. Triple kill.
แรงจัด เล่นธรรมดาในแรงจัดโอ้คนเข้าฝั่งแล้วเอ้ยอะไรแป๊บๆอยู่นี่เองหัวห้องฉันเจอนายแล้วโอ้โหไปหลบอยู่ไหนมาก็ไม่รู้นะ
Chain killer.
เฮ้ย ระยะไกลอุ้ยหมวกหลุดนะโอ้โหกระพริบ เมมสุบเดชเมม
Chain killer.
มีกันอยู่ 3-4 คน อยู่อย่างคนวายกระพริบมาไปแล้วจ้า ขึ้นข้างบนคน
Headshot. Chain headshot.
อุ้ย ช็อตนี้เท่แล้วไปแล้วจ้ะเท่แล้วไปดีกว่า <laughs> ได้เท่แล้วกูไปแล้วจ้า ลาก่อน ข้างล่างข้างบน
Chain headshot.
อุ้ย สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าลั่นสีอุ้ยโอ้โหดันเอาสโคปออกเพื่อน มาเลยมากระพริบอีกแล้วเพื่อน
Chain killer.
โอ้โหแรงจัด อัดจุ๊บ ผมว่าจะไปเล่นโหมดวางระเบิดน่าจะโกงนะเดี๋ยวถ้าได้ไปหาวางระเบิดเล่นกัน
Headshot.
อุ้ยลั่นกระบาล แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเจอที7คมๆมาบางทีเราอาจจะล่วงได้เลยนะบับแบบทีเดียวอะโผล่แบบวันแท็บอะไรเงี้ยพวกแบบจอเฮิร์ตเยอะๆผมอาจจะสามารถ ล่วงได้โอ้โหทีเดียวเพื่อนขอทีนึง ทีเดียวทีเดียวเป๊ะเดียว เป๊ะเดียวจริงด้วยเขายิงเราอะปะโท ดูครับขอเป๊ะเดียวเหรอพี่ เรียบร้อยล้มทั้งยืนของแท้ รูนี้มีอีกเชื่อดิ เฮ้ยตรงกลาง ขวาลายซ้ายดีนั่น สวยงาม บอกเลยสวยงามเลยว้าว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 โอ้โหดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลหลบไปดิจิตอลโอเค สบายเพื่อน โอเค
Double kill.
สวยงาม คนเริ่มมาแล้วครับคนเริ่มมาแล้วสนุกแล้วทีนี้ รูนี่แหละที่จะมาหากินของเรา โอ้ย
Triple kill.
ปืนกดมันก็จะลง เป็นอักจุบที่ จริงๆนะจะอยากเปรียบเทียบมากเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกลัวมันหลุดทีมไงสมมติว่าเราทำคลิป อักจุบมาแล้วยืดพี่เล่นอักธรรมดาทำไมอะไรเงี้ยไม่เอานะเล่นธรรมดาดีกว่า
Headshot.
เฮ้ย นี่ไงพลังอักจุบนะทุกคน
Helmet protection.
เมื่อกี้ผมเหมือนโดน M200 J Tag ยิงเลยว่ะ
Chain headshot.
ของแรนะ เมื่อกี้โดนของแรยิงว่ะเป็นบุญมาก <laughs> เป็นบุญมากโดนของแรยิงเรายังไม่กล้าเปิดมาเลยเดี๋ยวรอกันถ้าแบบว่า ช่วงเคลียร์คลังสุบเดช บูมเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจจะแบบเอ้ย เปิดดีกว่าไหมอะไรเงี้ย spoil เลย แต่ก็ตอนนี้ก็บอกว่าคำเดียวว่าไว้ก่อนละกัน เก็บไว้ก่อนละกันเฮ้ยโอ้โหอย่ามากันเยอะนี่เดี๋ยวคนนี้เล่นเชแท็กการีน่านี่ไงดูดิโอ้ยเป็นไงไม่สับด้วย ยิงแบบไม่สับเป็นไงยิงแบบไม่สับ no change มาไหมออกมาไหม3 2 1อ๋อชิบหายเพื่อนกูร่วงหมดเลย <laughs> 3 2 1พวกนั้นบรับบรับข้างล่างนู่นน่ะ
Helmet protection.
ออกมาใหม่ปะล่ะ
Headshot.
อุ้ยเอาไปคนละเป๊ะเพื่อนฉันก็เห็นนายเหมือนกัน ถ้าเขาไม่ยิงมาผมก็ไม่เห็นนะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหแล้วแกเกิดไวมากเลยคนนั้น
Chain headshot.
reload แป๊บนี่แหละที่ทำมาหากินของเราเพื่อนเกอ โอ้โหเรียบร้อยพี90 100 เมตรขอบคุณมากครับเพื่อน <laughs> ระยะ100 เมตรมาไหนก็คงเหมือนกันที่ให้ตายเถอะ ออกมา โอ้ ไม่โดน <laughs>
Headshot.
อีกทีนึงอีกทีโอ้ยกระพริบไม่เล่นด้วยเฮ้ยสายมาเพื่อนสายมาสายมาเดี๋ยวแป๊บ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 เติมแล้วแป๊บไปไหนละไปไหนละอยู่ไหนวะ hello <laughs> hello โอเค อาจารย์เออาจารย์เอเอ้ยเชแท็กว่ะ3 2 1โบะ เจ็บไอ้อ้วนบังลายอุ้ย บังหมดโท ฟิลิโฟนี่เจ็บแล้วนะเออ พอไอ้อ้วนครับช็อตนี้พอไอ้อ้วนเลย ไอ้อ้วนจำศพแม่ง <laughs> เราเล่นเราเล่น แกล้งเล่นนะแกล้งเล่นนะ
Headshot.
เฮชาสุดยอด ไปเลยครับฮัลโหลโปโป เฮ้ยใครอะ3 2 1อู้กระพริบ <laughs> เจอแต่ตัวกระพริบเป็นอย่างวะเนี่ยสเปรย์สเปรย์อุ้ย headshot อุ้ยบนมาบนมาบนมาเป็นยังไงสิเจอหรือเปล่า มานี่มานี่เพื่อนมานี่มบอ้าวไม่โดนว่ะ เจอ ดูเนียนอีสปอร์ตเฮ้ยข้างล่างมีอะไรแวบๆเมื่อกี้ ค่อยเห็น หญิงสาวชุดตำรวจอยู่แถวนี้ เอ้าหายไปไหนหรืออาจจะเป็นวิญญาณพลังงานบางอย่างก็เป็นได้มีเหรออ้วน อ้วนทำไมมาล็อกแบบนี้เฮ้ยกัปตันกูไปแล้วไปเลยกัปตันอุ้ยสุดยอดพี่ เฮ้ยยิงได้หัวนึงเว้ยยอดเฮ้ยเฮ้ยเชแท็กจากไหน โอเคว่าไงกัปตันกัปตันกูกาดยิงอะไรอีกแล้วเนี่ยอ่ะโอเคมากัปตันได้เลยกัปตัน เฮ้ยสุดยอดไหมสุดยอดไหมกัปตันเออสุดยอดพี่อ้วนด้วยกูตามพี่อ้วนดีกว่า <laughs> ตัวนำโชคผมตัวนำโชคผมมาเอาดิเอาดิอ้วนมายืนเป็นเพื่อนหน่อยมายืนเป็นเพื่อนเลยเอาดิมา มาไงใครมาตายนะเอาดิอ้วนช่วยกันช่วยกันมาไหม มาตายนะเอาดิอ้วนแม่งก็รอไป <laughs> เสียงใครวะ มาไหมอ้วนเอาอ้วนเอายิงเอาเออสุดยอดโอ้โหสุดยอดพี่ <laughs> เอาไปลุยลุย let's go ต่อเออแม่งดักอีกแล้ว <laughs> แม่งดักอีกแล้ว <laughs> เอาดิอ้วนเออช่วยกันช่วยกันเออมาตายนะมาตายนะเอาดิเออมันจะสู้2 รุม 1ได้ไงวะพี่นะเออเอาดิ ใครบังล่างวะไม่มีนะไม่มีนะผมดูหลังให้พี่โอเค <laughs> เออมาตรการคุ้มครองอ้วนยังไงนะเสียงมันอยู่ข้างล่างแฮะเมื่อกี้ อยู่ไหนไม่มานะไม่มานะ เฮ้ยพี่อ้วนเขาสเปรย์ขึ้นมาว่ะพี่เอาไงดีพี่เฮ้ยเอ้ยผมช่วยพี่อยู่เออ <laughs> กูลาดหมดเลย เฮ้ยอ้วนผมเจ็บแล้วเอาผมแทงเองพี่ผมแทงเองผมแทงเองพี่ผมแทงเองมาตามผมมาตามผมมาพี่เอาพี่ไม่ตามมาโอ้โหเอ้ย จบละ ปั่นดีนะ โอเค สุดยอด let's go bro เออเจอ โอ้ขวามาพอดี <laughs> ปั่นจัดโอ้ย
Win.
โอ้ยิงแป๊บๆไป31เลยเหรอเร็วมากกันเนาะโอเคไปเดี๋ยวไปหาห้องวางระเบิดสักตานะครับผมมาเข้ามากลางเกมพอดีครับฝั่งเราโดนนำไป1วินเอ้าโอ้โห เป็นห้องระเบิดที่ปิดพกกับระเบิดขอบคุณมากหัวห้องโอ้โหไม่เป็นไร3บั้งให้อภัยเขาเถอะโอเคเดี๋ยวลองเล่นนะฮะอักจุบกับโหมดวางระเบิด โอ้เจ็บนะเจ็บนะ แต่เขาเล่นปืนคู่ครับคอยซับเพื่อนเอาละกันตอนนี้เอ้าเวรกรรมโดนดันมั้น่ะฝั่งนี้ช่วยสั้นแป๊บเออสุดยอดโอเอเพื่อนว่ะเฮ้ยสุดยอดพี่อ้วนเฮ้ย ไม่ได้เวรกรรมกูชมใครก็ตายหมดเลยเว้ย <laughs> เวรกรรมอาถรรพ์สุปเดชนี่มันใช้ได้ทุกอย่างจริงๆฮะไม่ใช่แค่ในไลฟ์ เอ้าสั้นก็ไปเหมือนกัน โอ้โหเรียบร้อยตาก็ไปติดๆมาเพื่อนเอ้ย warm เมื่อกี้ warm มาเอาใหม่เอาใหม่ โบละหนึ่ง มีคิดคู่ไม่เล่นด้วยโอ้โหกระโดดยิงเลยข้างหลังก็ ประมาทไง <laughs> ประมาทที่ว่าแต่เพื่อนช่วยอะเฮ้ย เดสมอลเล่กำลังเตรียมการเริ่มเกม และก็ไม่เปิดระเบิดให้ขอบคุณมากเลยพี่อ้วนนะ ฉันละเหนื่อยใจจริง นะเดี๋ยวลองครับ Accelerate Tactical นะครับผมอีกสักหนึ่งตานะฮะ มาเดี๋ยวตานี้ก็ลองดูนะไม่ได้ ทำคลิปแบบนี้มานานแล้วพอสมควรเลย มา let's go bro มีกระจกก่อนแล้วกันเอาเลิกเอาชาย let's go โอ้โหฝั่งนู้น สามบ้างทั้งนั้นเลยอย่ามีของนะเว้ย ยศอย่างนี้ยิ่งอันตรายอยู่ด้วย โอ้ยเรียบร้อยสั้นตายว่ะ จริงผมไม่ถนัดเลยนะอาร์คจุ๊บเนี่ย รู้สึกมันลั่นช้าไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ ฮึบ ฮึบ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  let's go พลังอักจุ๊บฉันมาแล้วไงเพื่อนโบ๊ะ สี่คนเหรอสามคน โอ้โห AP เดินดันว่ะ เสียงโค้ง A ครับ มีเจอแน่
Headshot.
อ้าวหมดพอดี เฮ้ยอักจุบก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยยิงได้ก็บอกเท่ยิงไม่ได้ก็ปืนหมา <laughs> คำนี้ต้องมาบอกเลยเฮ้ยติดอะไรเพื่อนไม่เดินซะงั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหกูติดแต่เพื่อนเนี่ย โอ้โหเฮ้ยแม่นจัด คมไปแล้วเพื่อน ผมชอบตรงโมเมนต์มันอัดตัวเนี่ยมันรู้สึกมันเร็วเร็ว อ้าวโอ้โหวาเลตนัดเดียวเลย Mission success Let's go let's go let's go เพื่อน Let's go let's go let's go เจอแน่3 2 1วายไปเลยเพื่อนออกไปก่อนเลย <laughs> ออกไปก่อนเลยเพื่อน ไม่มีระเบิดปะ โอเคไปแล้วจ้าตามเพื่อน3 2 1เอาพี90รอบแล้วอุ้ยเหลือ2คน กำลังนับคนอยู่พี่อ้วน พี่อ้วนล่อเราขณะที่เผลอปะ คนเดียว แย่ละ
Triple kill.
โดนลุมเพื่อนบอก <laughs> โคตรเยอะ ลุยกันต่อ เฮ้ยอะไรจ๊ะอยากเล่นเหรอไม่ให้เราทำคลิปอยู่ <laughs> ขี้งก ดูแรงเนาะบางทีก็ลั่นเร็วบางทีก็ลั่นช้ามันแล้วแต่อารมณ์อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยทำไมรู้อ่ะ เพื่อนเห็นเหรอ ไม่ใช่มีของใช่ไหมเพื่อน ช่วงนี้ยิ่งระแวงอยู่เช้าๆเลยเตรียมยังไม่ค่อยตื่นด้วย
Double kill. Headshot. Chain headshot.
อ้าวต้องฝึกนะผมว่าปืนพวกอาร์คพวกอะไรเงี้ยมันใช้ความชำนาญในการเล่นบ่อยๆอ่ะผมว่าคนคมๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องทดลองผมนี่คือแบบ อยู่กับปืนคู่มาตลอดชีวิตไง เพิ่งจะได้จับปืนกล หนักเมื่อตอน ที่แบบ SC มาอะไรเงี้ยเพิ่งจะเล่นอะไรเงี้ยแต่ก่อนถามว่าเล่นไหมแต่ก็ เล่นคลิปเล่น OA ไง ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดแบบว่า เล่นปืนเดี่ยวเดินได้อะไรเงี้ย ต้องใช้ความชำนาญนิดนึง แต่เล่นอาร์คเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่บอกแหละคือมัน น่าสู้ชาวบ้านเขายากแล้วแหละถ้าเทียบกับ T77 อะไรประมาณนี้เนาะ ดูดิโอ้โหอาร์ค แต่เสียงมันดูลั่นเร็วกว่าจริงนะอาร์คตัวที่แบบไม่มีจุ๊บเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงของผมนะ ไม่แตกต่างหรอก <laughs> ไม่แตกต่างสรุปแล้ว โอ้โหโอ้ยระบูดระบูดระบูดเอาอ๋อลืมไปว่าห้องนี้ก็เปิดระเบิดไว้ หมดเว้ยหมดเว้ย
Headshot.
ฮึบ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  มีไหมไม่มีขวาเหลือ4คน ชึบชึบอ๋อเจอเจอเจอ ออกซ้ายไหม คนสุดท้ายแล้วเนี่ย เรียบร้อยไอตัวนี้เขาแจกนะ HK416 Silver วันนี้แค่ล็อกอินก็ได้ละ
Success.
แต่ว่าผมลงคลิปไปก็น่าจะ ได้กันหมดแล้วละมั้งถ้าคนที่เล่น PB วันนี้นะทุกคน มาไวด้วย
Headshot.
พอเล่นไปเล่นมาเริ่มเข้ามือไปฮะ
Chain headshot.
แต่จริงๆคือ ถ้าแนะนำก็นั่นแหละเอาปืนคู่เดินก่อนแล้วคอยซับให้เพื่อนดีกว่าครับ
Triple kill. Chain killer.
โอ้โหเรียบร้อยโคตรเยอะ จังหวะ ฮึบฮึบ ปืนแรงเนาะ
Double kill.
ไม่รู้ก็บวกอุ้ยเพื่อนรู้ดีมากเลยคนเนี้ย หันเช็คปกติละมั้ง
Headshot.
โอ้หมดพอดีแล้วก็เดินยาวตลอดเลยนะผมรู้สึกมันเข้าง่ายอะ <coughs> จริงๆเล่นบูไม่จำเป็นต้องเดินบุกขนาดนี้ก็ได้ แล้วแต่รูปเกมนั่นแหละ แต่นี้ตำรวจโจรเขาไม่ค่อยดันไง <laughs> เราก็หิวอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยใครโดนมีดบินวะ <laughs> เขาซวยขวามีน่ะโดนลูดหมดเลย
Headshot. Triple kill.
อุ้ยหมดเลยทีนี้ขอดูหน่อยที่ช็อตนี้เขาเดินซ้อนทับลายกันพอดีนะเมื่อกี้นี่กระสุนดันปาดไปโดนข้างหลังนะครับผมโห24-1ไม่หรอกฝั่งนู้นมีเด็กกันบ้างไงถ้าเราเจอคนตึงๆมาเมื่อกี้เราก็ไม่รอดเหมือนกันครับโอเคครับผมก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมวันนี้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับรายการเคลียร์คลังสุภเดชนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับไม่รู้ว่า เราจะได้เปิดปืนอะไรมาเล่นกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะจ๊ะไม่อาจจะเป็นลูกซองอาจจะเป็น sniper นะครับผมก็อย่างที่บอกกันแหละว่า คือปืนแรงๆในตัวผมมันก็ค่อนข้างเยอะเลยเยอะเลยล่ะเยอะเลยอ่ะของมูลค่ารวมประมาณ10 ปีอันนี้ก็เก็บมานานนานนานมากเอาเป็นว่าอยากดูปืนอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผมถ้าคลิปนี้คนดูเยอะก็อาจจะแบบเปิดปืนแรงๆมาให้ดูสักกระบอกดีกว่าอะไรประมาณนั้นละครับผมอ่ะโอเคยังไงก็ฝากไปติดตามทุกช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Twitch นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผมเราไลฟ์กันทุกวันอยู่แล้วบ๊ายบาย ไปเจอกันครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube ให้กันด้วย <laughs> ฝากกันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันจ้ะบ๊ายบายครับ